คลิปไวรัลเสียงพญานาคเป็นเหตุนะครับ ตอนนี้นะครับทุกๆคนนะครับติดเชื้อสายแบ๊วกันไปครึ่งโลกแล้วนะฮะมีน้องๆหลายคน DM มาบอกว่าหนูเป็นแฟนคลับคลิปเสียงพญานาคของพี่นะที่โรงเรียนหนูเนี่ยเพื่อนๆนะทำเสียง cover เป็นเสียงพี่กันเยอะมากทั้งคาบเลยวันๆนี้ก็คือมีแต่เสียงพี่อะไรก็ไม่รู้พญานาคพญานาคเงี้ยทั้งวันเลยนะครับผมไอเราก็รู้สึกว่าฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจดีใจที่มีคนชอบที่มีน้องๆรักเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่ไปกว่านั้นก็คือว่า อาจารย์คุณครูที่โรงเรียนของน้องๆ ก็ทำเสียงตามผมกันด้วย <laughs> น่ารักไปไหนอ่ะ คือยังไงอาจารย์ทำเสียงแบบพญานาคพญานาคนักเรียนอย่างเงี้ยเหรอ เออเราก็รู้สึกว่าน่ารักดีเพราะว่าสมัยเราอ่ะอาจารย์ไม่ค่อยทำอะไรที่มันแบบเออเล่นกับเด็กมากมาย อาจารย์จะแบบแนวตึงๆแบบ ดุๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะแบบรู้สึกว่าอาจารย์ซีเรียสอะไรเงี้ยไม่ค่อยเล่นกับเด็กๆสักเท่าไหร่เป็นส่วนใหญ่ ก็ถ้าเกิดใครมีเรื่องฮาๆอะไรแบบนี้อีกเนี่ยก็DM มาบอกกันได้นะครับ มาเล่าให้กันฟังได้ แล้วเดี๋ยวจะไปพญานาคกันต่อนะฮะ แล้วก็ฝากทุกๆคนนะครับ กดติดตามให้ครบ 10,000 ติดตามกันเร็วๆด้วยนะครับผมใกล้แล้วนะครับ อีกแค่ไม่กี่ร้อยคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะไปพญานาคกันนะครับผม